สวัสดีค่ะ วันนี้จ้าฟ้า Channel เนี่ยก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวทะเลกันว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ ถึงว่าจะไม่มีคนดูเราก็จะทำไปเรื่อยนะคะ ทุกคน นี่นะคะก็คือตอนที่มาถึงรีสอร์ทกันแล้วค่ะ ก็คือเดินทางมาเนี่ยเหนื่อยมาก แล้วเราก็แต่งตัวแบบเป็นชุดสีเขียวอ่ะมันก็เข้ากับห้องพอดีเลยทุกคน วันนี้นะคะก็คือมาเที่ยวคนเดียวค่ะ ไม่มีใครเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครว่างมาด้วยค่ะ เราก็เลยมาคนเดียวเลยนะคะ เราก็เอาเสื้อผ้าไปเก็บแล้วเราก็ออกมาเที่ยวข้างนอกกันบ้างนะว่าจะเป็นยังไง แล้วเราเนี่ยก็มีความลับจะบอกทุกคนค่ะ มาดูกันเลย ก็คือตอนที่ทุกคนเนี่ยเข้าไปแบบนี้ใช่ปะทุกคนจะเห็นแว่นตามันอยู่ทางนี้อ่ะทุกคนเห็นปะแว่นตาตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนเก็บขึ้นมา แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ทุกคนจะเห็นใช่ปะว่าดวงตะเวนตรงนี้เขาไม่มีแว่นตานะคะ ใส่ให้เขาแล้วเราก็จะได้แบบสวยมากทุกคน ใครนะคะที่ยังไม่รู้เนี่ยก็รีบไปทำเลยนะคะ ทุกคนคะหลังจากนี้นะคะเราก็เอาไปตั้งได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือแบบนี่นะคะ อากาศก็คือแบบร้อนมาก เราก็เลยมากินไอติมกันนะคะ ใครนะคะที่ชอบพูดว่าทำไมพี่พูดภาษาไทยไม่เพราะเลยคะเพราะพี่ไม่ใช่คนไทยนะคะ กรุณาเข้าใจด้วยค่ะ นี่นะคะมันก็มืดแล้วเราก็เลยมาอาบน้ำกันนะคะ ทุกคนเพราะเราจะเข้านอนกันแล้วค่ะ นี่ก็คือหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเป่าผมกันต่อเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะเราก็จะมาเที่ยวประมาณ 2 วัน 1 คืนกันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องไปทำงานต่อค่ะ มืดแล้วนะคะ เราก็จะแบบนอนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นเช้าต่อมาอีกวันหนึ่งค่ะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่ทะเลกันค่ะ ที่ชายหาดนะคะ เที่ยวให้สะใจไปเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือที่รีสอร์ทเนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกขนมปังอะไรพวกนี้เนี่ยให้เรากินนะคะ แล้วก็พวกน้ำผลไม้นะคะ ขนมปังพวกนี้เนี่ยก่อนที่เราจะกินนะคะ เราก็ควรเอาไปเวทก่อนนะคะหรือว่าเอาไปอุ่นน้ำเองค่ะ รีสอร์ทนี้เนี่ยเขาก็จะสร้างมาแบบ feel แบบครอบครัวกันนะคะ แต่ว่าเรามาคนเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ออกมานั่งชิลๆอยู่ที่ระเบียงนี่ค่ะทุกคน ถึงว่าเราทำคลิปนี้ออกไปนะคะ มันจะไม่มีคนดูเลย เราก็จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนดูค่ะ นี่ก็คือเราก็มาเล่นไอ้เครื่องตัวนี้นะคะ ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรกันนะคะทุกคนแต่มันก็สนุกมากเลยค่ะ วันนี้นะคะก็คือเราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็คืออยากจะอยู่ต่อนะคะ แต่ว่ามีงานที่บริษัทค่ะ ก็เลยจะได้กลับบ้านกันก่อนนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ดูมาจนถึงตรงนี้กันค่ะ ไหนมีใครดูมาถึงตรงนี้กันบ้าง ช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยนะคะ คลิปหน้าอยากให้พี่ทำอะไร เม้นต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูค่ะ